สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องพึ่งพาเพลินนะวันนี้เจอเพื่อนที่ไหนความฮาจะมาเกิดวันนี้เราจะมาเล่นมุกกันว่า ไอติมรสไหนไม่มาโรงเรียนนะ รสอะไรครับรสอะไรรสเปรี้ยว
รสหวาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ รสวานิลา คุณหักมุกผมไปแล้วนะเรามาคิดใหม่ สัตว์อะไรไม่ชอบกินอาหารอีสานคะ
กระต่าย
ไม่ใช่ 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 ยอมหรือยังยอมยังยอมยัง ยัง ไม่ใช่ไม่ใช่ ยอมยัง
ยอมแล้ว
ยัง ปลาปลา ผิดสัตว์ที่ไม่ชอบกินอาหารอีสานคือ ยีราฟ
โอ้โห นั่นมันยีราฟ แล้วภาพนิ่งอาจจะเป็นยังไงไปดูกัน เคลมว่ากล้องเซลฟี่ 13 ล้านกันเลยทีเดียว ชัดขนาดไหน ยิ้มแย้มแจ่มใสเหลือเกินคุณน้อง จะถ่ายกับเพื่อนก็เห็นสมาชิกครบ หรือเพื่อนจะขโมยไปถ่ายก็แล้วแต่นะ เซลฟี่กับคนใกล้ๆ แต่ป้ายไกลๆยังอ่านออก เซลฟี่แนวตั้งกันดูบ้าง อันนี้วานสาวสวยให้ช่วยลองกล้องให้ดูหน่อย ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ชัดทุกรูป ทีเนี้ยลองซูมมาดูใกล้ๆ เห็นรายละเอียดแบบชัดเจนเลย งานเนี้ยสาวๆที่อยากจะใช้ C5 เนี่ยคงต้องเมคอัพกันให้ดีแล้วล่ะ